อันนี้ละศรัทธา ก่อนสีผ้าพ้นย่ายกายพาพงไปขำทงพวกเขาอยู่เมืองหงทั้งเมืองทองแก้วไก่สิไปพุ่น ก่อนเฮา พวกเสนาผัดผ้ากันก้าวย่องให้ซองเบิงบังไฟแสนหาสายแน่นผาแดงสิแข็งเข่า โอ้ยบ่มีได้ ให้คุณเอาบังไฟขึ้นมาเทียมแล้วขาดทางเบิ่งทั้งหัวทั้งหางหูกะนวลลูกโอสังงามโก สุทาง เหลียวเบิ่งหางไม่กระป้องเลียนคอพ่อกำเกิงทั้งหัวตัวเล่าคิงกะงำดีกะม่อมสูงบาดยามพุง ขึ้นสูงสูงเด้อล่ะอย่าลงมาขายหน้าพี่ให้ได้ไอ้คนดีเมื่อเป็นเมียอยู่สอนสิมีย้อนเจ้าผู้เดียว แทกจากหัวสู่ท้ายสิบหกคือพอดีบ่มีไผงามคือระวังหางที่วางบัง เพิ่นว่าคืบที่หนึ่งได้เป็นต่อบ่มีรองคืบที่สองแม่นผู้ใดก็ยอมแพ้ คืบที่สามขึ้นแล้วลงมาแย่ฝูงคนดูอยู่ใต้ล่างคืบที่สี่ฝูงผู้สาวแม่ห่างได้แงนหน้าปอนำ คืบที่หาผ้ากันอกชอกช้ำพอแตกเครื่องเป็นผุยผงคนเขาเอาลงตมกับห้องเสียเอ้ยดอกเงินย้อน คืบที่หกตกลงดินแล้วโง่ขึ้นไกลหัวคนให้แตกตื่น คืบที่เจ็ดไปลอยลอยอ่อนหนาเขาเลยท่า ต่อพนัน คืบที่แปดฟังเสียงดังจันจันจีไนลองอยู่ถึงหัวเห็นแต่คนขัวนัวไปเบิ่งดาวอยู่ถึงฟ้า คืบที่เก้าผู้สาวลืมผืนผ้าโง่เงและนำเบิง คืบที่สิบหางบ่ท่านมุมคางปัดหัวทิ่มหวยลง คืบสิบเอ็ดเพิ่นว่าเบ็ดคงนงข้ามทงจนปาควร คืบสิบสองผู้สาวส่วนเมื่อยามอยากห่วมนอนอยู่ในมง คืบสิบสามจนพี่เน้นลืมผ้าอังสาขอบเปล่าแลนคืบสิบสี่ฝูงแม่มันออกลูกหน่อยพอเสียงกองแตกกระจาย คืบสิบห้าพ่อแต่ใหญ่จากห้านปัจจาทวนบ่เห็นควรจนตะวันลงแรง จังอวยโง่คืน โค คืบสิบหกเจ้าของตีอกโอฟังเสียงดังอยู่กับที่มาตกโศกทั้งบ่ดี ยันบ่มีนอบ่อนใด ยโอ้ยนางน้อง ไอ้สมอนเด้น้อง โอ้ย โอ้ยวาสนา บ่คองสิได้